สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะคะ คำถามแรกนะคะ ก็คืออทำ YouTube เนี่ยเราได้เงินทุกเดือนจริงไหม และทำ YouTube เนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้หรือเปล่านะคะ เอาข้อแรกก่อนเลยนะคะทำ YouTube ได้เงินทุกเดือนจริงไหม เราตอบว่าจริงนะคะ การที่เราทำ YouTube เนี่ยที่เราจะได้เงินทุกเดือน ไม่ได้หมายความว่าเราเอ่อเหมือนมารายแครี่นะคะ ร้องเพลง Merry Christmas Merry Christmas แล้วก็จะหากินไปตลอดชั่วชีวิตไม่ใช่นะคะ เพราะเราไม่ใช่มารายแครี่นะคะ การที่เราจะ ได้เงินเดือนทุกเดือนเราก็ต้องขยันนะคะ การทำการทำ YouTube เรามองเหมือนว่าเป็นการทำงานนะคะ เป็นการทำงานชนิดหนึ่ง ถ้าเราอยากได้เงินทุกเดือนเราก็ต้องมาทำงานทุกวัน นั่นหมายความว่าคุณต้องหมั่นขยันลงคลิปวิดีโออย่างสม่ำเสมอนะคะ และคุณก็จะได้เงินทุกเดือน ทีนี้การที่เราจะได้เงินจากการทำ YouTube เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเราจะต้องดูด้วยว่าเรามีความสามารถอย่างไง เรามีความสามารถแบบไหน กลุ่มเป้าหมายคนดูของเราเป็นใคร และเรามีเนื้อหามีสาระที่จะให้คนเขามาติดตามเราหรือเปล่า เช่นวิดีโอของเรามีความรู้ไหม วิดีโอของเราทันสมัยไหม ภาพเสียงเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นส่วนประกอบชนิดหนึ่งที่จะดึงดูดให้คนมาสนใจดูคลิปวิดีโอของเรานะคะ ทีนี้ ถ้าเราลงคลิปวิดีโอไม่สม่ำเสมอ คนดูก็จะค่อยๆลืมเรา เราจะมาพูดถึงตรงนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยากจะทำ YouTube เพื่อที่อยากจะมีรายได้เนี่ย บางคนถามแล้วว่าปาริชาติทำยังไงถึงเราจะมีรายได้จากการทำ YouTube ก่อนที่เราจะมีรายได้จากการทำ YouTube เนี่ย เราก็จะต้องมีคนดูคลิปวิดีโอของเราเสียก่อนนะคะ เราถึงจะมีรายได้จากการทำ YouTube ทีนี้การทำ YouTube เนี่ยเราจะมาพึ่ง เราจะมาพึ่งแค่ว่าเราจะได้เงินจากคลิปวิดีโออย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ อย่างเราเราขอยกตัวอย่างบางคนที่เขาอาจจะมีความ ปังอาจจะมีความดังแล้วมีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งแสน สองแสน นะคะ ทีนี้รายได้ที่มันจะเสริมเข้ามานอกเหนือจากการที่เราจะมีรายได้จากการ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ Google AdSense นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาจ้างเราไปโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆ เขาก็จะให้เราเป็นอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็ ถ้าเรามีความสามารถขนาดนั้นจะมีคนเข้ามาจ้างให้เราไปโฆษณาสบู่ยาสีฟัน ยาฆ่าหญ้าน้ำยาล้างห้องน้ำอะไรก็ว่าไปนะคะเราก็จะมีรายได้จากการทำตรงนั้นด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราว่าคนที่เขามาดูคลิปของเราเนี่ยเขาถูกใจที่จะจ้างเราแค่ไหนนะคะ ทีนี้เรามีความรู้ใหม่ที่อยากจะมาบอกกับทุกๆคนนะคะ การที่เราจะมีคนมาจ้างเราไปรีวิวสินค้าเนี่ยตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องดังเหมือนดาราหรือว่าต้องมีผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านแล้วนะคะ อย่างตัวเราเรายกตัวอย่างตัวเราเราเนี่ยไม่ได้ดังและก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักของใครๆมากมายนะคะแต่ว่าก็มีคนเนี่ยเขียนมาถามให้เราไปโฆษณาสินค้าบางตัวนะคะซึ่ง เราเนี่ยไม่ได้ตอบรับนะคะเพราะเราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นและเราคิดว่าเราเนี่ยการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไปรับเงินเขามาเราจะต้องศรัทธาในสินค้าตัวนั้นและเราต้องเอ่อรู้จักสินค้าตัวนั้นหมายถึงว่าเราต้องลองใช้เราต้องลองกินเราถึงจะมาโฆษณาได้ถูกต้องแต่ถ้าเราไปรับงานซีซัวพร่ำเพรื่อแล้วไปโฆษณาสินค้าให้เขาโดยที่เรายังไม่รู้จักสินค้าเราก็ไม่อยากให้ ความน่าเชื่อถือของช่องเรามันเสียไปนะคะ ก็มีบางคนมาจ้างเราไปรีวิวสินค้าเพราะเราเราเราก็ถามเขานะว่าทำไมถึงไม่ไปจ้างช่องดังๆเขาบอกว่าจากการที่จะไปจ้างช่องดังๆเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ย เสียเงินเป็นจำนวนมากเดี๋ยวนี้เขานิยมจ้างช่องที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่ว่ามีการโฆษณาขายของให้เขาอย่างจริงใจและจริงจังเขาจึงมาจ้าง คนที่ไม่ต้องมีผู้ติดตามเยอะอย่างอย่างเราเนี่ยก็มีคนมาจ้างแล้วนะคะ อ่ะอันนี้มันก็เป็นเรื่องดีอีกอย่างหนึ่งถ้าใครจะรับเขาก็จะจ้างแล้วเราก็ไปตกลงกับเขาว่าเขาจะจ้างให้เราไปรีวิวแบบไหน เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีอะไรก็ว่าไปนะคะทีนี้เรื่องต่อไปนะคะ การทำ YouTube เนี่ยสามารถทำเป็นอาชีพได้ไหม หลายๆคนเนี่ยก็ทำเป็นอาชีพนะคะเราจะยกตัวอย่างเช่นการที่เราเป็นเมียฝรั่งเนี่ยและเราอาจจะทำ YouTube และมีคนเป็นที่รู้จักเรา เราสามารถไปสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองได้นะคะ การที่เราทำ YouTube เนี่ยเราจะมาพึ่งยอดวิว YouTube อย่างเดียว มันจะทำเป็นอาชีพเนี่ยมันก็คือยากมากเพราะเราไม่ใช่ดาราเราไม่ใช่นักแสดงนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เขาเป็นเมียฝรั่งหรือไม่ใช่เมียฝรั่งก็ได้นะคะ เขาจะทำ YouTube ไปพร้อมๆกับการขายของในอินเทอร์เน็ตเช่นบางคนเป็นเมียฝรั่งอาจจะกลับไปอยู่เมืองไทยอาจจะมีแบรนด์แบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองอาจจะไปขายลิปสติกอาจจะไปขายปลาล้าปลากรอบปลาจ่อมปลาแจ่วอะไรก็แล้วแต่ที่ทาง ทางเมืองไทยหรือทางญาติพี่น้องเขาอาจจะมีฝีมือทำของพวกนี้เราก็จะติดติดเป็นแบรนด์ของตัวเองและเราก็สามารถที่จะมีรายได้เสริมด้วยการขายของพวกนี้จากออนไลน์เรายกตัวอย่างอย่างเราใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีคนรู้จักประมาณเนี้ยนะก็ก็เป็นจำนวนหลายหมื่นอยู่ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะกลับไปอยู่เมืองไทยเราติ้งต่างกันนะเราอยากจะกลับไปอยู่เมืองไทย แล้วเรามีญาติพี่น้องทำสวนทุเรียนเขาอาจจะมีสวนทุเรียนเขาอาจจะทำทุเรียนกวนอร่อยเขาอาจจะทำ ทุเรียนฉาบขนุนเชื่อมอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะนำของตรงนั้นมาติดเป็นแบรนด์ของปาริชาติเองแล้วก็เสนอขายเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยทุเรียนกวนของแม่เราอร่อยจริงหรือไม่ทุเรียนฉาบของแม่เราอร่อยจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะนำสินค้าของแม่ของญาติพี่น้องเราอะมาโฆษณาได้นะคะถ้าเกิดว่าการที่เรามีญาติพี่น้องทำทุเรียนกวนอร่อยทำกะละแมอร่อยแต่มันแอบอยู่ในซอกไม่บอกใครมันทำให้สินค้าของเราเนี่ยมันขายได้เป็นจำนวนน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นที่รู้จักของโลกโซเชียลเราก็สามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์ตรงนั้นเนี่ยออกมาเผยแพร่ออกมากินให้ดูรีวิวให้ดูเพื่อที่เราจะได้ขายสินค้าตัวนั้น ให้ได้มากขึ้นอันนี้เราแค่ยกตัวอย่างนะคะแต่เราไม่ได้ญาติเราไม่ได้มีสวนทุเรียนญาติเราไม่ได้ทำกิจการอะไรแบบนั้นนะคะ หรือไม่บางคนอาจจะมีญาติพี่น้องทำปลาหมึกกรอบทำปลาหมึกย่างมีโรงงานปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถนำผลิตภัณฑ์ตัวนั้นอะมาเป็นแบรนด์ของปาริชาติแล้วเราก็ติดตาแล้วก็ขายและเราก็สามารถขายของในออนไลน์นอกจากเราเนี่ยจะมีรายได้จากการทำ YouTube แล้วเราก็ยังมีรายได้จากการขายออนไลน์และนั่นมันถึงมันหมายความว่าเราสามารถทำเป็นอาชีพได้นะคะเอ่อเรามี อะไรเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเรามีเรารู้จักคนหนึ่งนะคะเขาเนี่ยไปเรียนเขาอยากมีรายได้จากการทำ YouTube เพราะเขามีสวนทุเรียนนะคะเขาก็เลยอยากที่จะมีรายได้เพิ่มจากการขายทุเรียนด้วยแต่ปรากฏว่า เขาเนี่ยไปเรียน วิธีการทำ YouTube จากอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ซึ่งเราก็เรียนกับอาจารย์เหมือนกันนะคะเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องมีครูเราต้องมีแนวทางนะคะเราก็ไปเรียนกับอาจารย์เหมือนกันและคนที่เขามีสวนทุเรียนคนนี้เขาก็ไปเรียนกับอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ปรากฏว่าอยากจะมีรายได้จากการทำ YouTube แต่มันปังไปกว่านั้นท่านผู้ชมเมื่อก่อนทุเรียนเขาเนี่ยขายไม่ค่อยได้นานๆจะขายได้สักครั้งหนึ่งแต่พอเขามีตัวตนบนโลกโซเชียล สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือรายได้จาก YouTube เนี่ยเขาได้ไม่เยอะแต่เขาสามารถขายทุเรียนได้หมดสวนเลยภายภายในระยะเวลาที่ไม่นานเลยนะคะ นอกจากจะขายทุเรียนได้แล้วนะคะขายทุเรียนได้หมดเลยนะคะและยังสามารถนำผลิตภัณฑ์อื่นๆมาขายได้อีกด้วยนะคะ อาจจะเป็นทุเรียนทอดกรอบทุเรียนกวน อาจจะเป็นมะยมกวนอะไรก็ว่าไปที่เป็นผลิตภัณฑ์พื้นเมืองนะคะ นี่แหละมันก็คือการที่มีอาชีพนะคะเราสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์และเราจะนำไปถึงว่าเราเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้จากการขายของทางออนไลน์ด้วยเราก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะเราจะยกเราจะยกตัวอย่างเมียฝรั่งนะคะเราเนี่ยเป็นคนชอบดู YouTube และเราก็ดู YouTube ทุกประเภทเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีแนวทางว่าเราสมควรที่จะทำ YouTube แบบไหนเราควรพูดแบบไหนเราจะไม่ดูสิ่งเดิมๆเราจะดูไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ พอเราดูไปแล้วเนี่ย การที่เราเป็นเมียฝรั่งเนี่ยบางคนนะคะอันนี้เราแค่ยกตัวอย่างนะเขาทำเป็นอาชีพนะคะ คือเขาเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็เลี้ยงลูก เขาใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะคะเขาทำ YouTube เกี่ยวกับเก็บผักป่าเก็บเห็ดนะคะ คือผักป่าผลไม้และเห็ดเนี่ยเขาอย่างผลไม้เนี่ยบลูเบอร์รี่เนี่ยเขาก็สามารถนำไปขายได้การทำคลิปวิดีโอเขาก็สามารถสร้างรายได้จาก Google AdSense และอย่าดูถูกคนเก็บผลไม้และเก็บผักป่าแล้วเก็บเห็ดนะคะ ยอดวิวเนี่ยสองแสน สามแสนยอดวิวเป็นล้านก็มีซึ่ง เขามีรายได้ที่ดีมากเพราะมีคนนิยมดูคลิปพวกนี้นะคะเพราะมันเป็นธรรมชาติแล้วก็มันทำให้ดูสบายตา นอกจากจะมีรายได้จาก Google AdSense แล้วเขาสามารถนำเห็ดนำผลไม้ป่าผักป่าเนี่ยไปขายได้เพราะมีคนรับซื้อและเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแล้วก็อยู่กับธรรมชาติหมายถึงคนที่เขากินอยู่อย่างพอเพียงบางคนสามารถที่จะนำเงินที่ทำ YouTube นี่นะคะ ไปปลูกซื้อที่ไปปลูกบ้านก็มีมาแล้วนะคะอย่าดูถูกนะคะอย่าดูถูกว่าอุ้ยเก็บผลไม้ป่าเก็บเห็ดนะคะยอดวิวดีมากนะคะแล้วเคยมีคนทำมาแล้วด้วยเราก็ดูเขาตลอดนะคะแต่ว่าเขาใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอยู่บ้านดูแลลูกนะคะแล้วก็สามารถนำผักป่าแล้วก็เห็ดป่ามาทำเป็นอาหารประหยัดนะคะ บางคนก็ตกปลาสามารถนำปลาเนี่ยไปทำเป็นปลาแดดเดียวแล้วก็นำมาทำประกอบอาหารนะคะประหยัดค่ากับข้าวคนที่เขาอยู่แบบพอเพียงเนี่ยยังไงยังไงเงินมันก็เหลือแน่นอนนะคะแล้ว อยู่ต่างประเทศเนี่ยเด็กเขาก็มีเงินของเขาการทำ YouTube แล้วก็สร้างรายได้เพื่อที่จะ เป็นรายได้อีกทางหนึ่งก็เป็นที่นิยมของเมียฝรั่งคือเขาเราคิดว่าเขาทำเป็นอาชีพเลยเพราะ อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะส่วนใครที่ถามมาเราสรุปให้ฟังนะคะ YouTube เราสามารถสร้างรายได้ทุกเดือนจริงไหมจริงค่ะแต่เราก็ต้องมีความขยันไม่มีใครเขาเอาเงินมาให้เราเฉยๆนะคะเราต้องขยันลงคลิปและเราจะต้องดีไซน์รูปแบบ YouTube ของเราให้แปลกใหม่นะคะสร้างแรงจูงใจให้คนมาดูนะคะแล้วก็ สามารถทำเป็นอาชีพได้ไหมสามารถทำได้ถ้าเรามีใจรักการ ทำคลิปวิดีโอ YouTube เรามีแนวคิดแนวทางอะไรใหม่ๆและเราสามารถที่จะรับ ค่าโฆษณาสินค้าหรือไม่เราสามารถสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วก็ขายสินค้าของตัวเองในออนไลน์เราก็สามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้เลยถ้าใครรักแล้วก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องลงมือเฮ็ดกันเลยนะคะสุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ค่ะให้เรานะคะและเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคนที่ติดตามเรามาแนะนำเราว่าการทำ YouTube แล้วไม่ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลเนี่ยทำยังไงเราก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นอะไรที่กู๊ดกู๊ดไอเดียมากๆและสุดท้ายของคลิปนี้นะคะก่อนที่เราจะจากลากันไปคลิปหน้าจะเป็นคลิปที่เรามาตอบคำถามนะคะว่า ยอดวิว สองแสน วิว หนึ่งแสน วิวเราได้เงินเท่าไหร่นะคะคลิปต่อไปเราจะมาทำคลิป รีวิวให้ดูนะคะสุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ